สวัสดีครับสวัสดีครับมาอยู่กับสาวๆครับเด็กเด็กเก่าศรีธานีตอนนี้มาอยู่เรียนอยู่ในเมืองปีหนึ่งมทร
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะมทร
นี่ร้านที่สวยมากชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
ชื่อมุกดาค่ะ ปีหนึ่งค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ
ชื่อแยมค่ะ
อ่านี่โอ้ร้านนี้เป็นร้านนี่เราลองส่องเนี่ยร้านข้างบน ชื่ออ่านว่าร้านอะไรลูก
หนูก็เพิ่งมาเหมือนกัน
<laughs>
Binh Yen Ca Phe ค่ะ
มีคาเฟ่เป็นร้านเวียดนามมีอาหารเวียดนามเนาะเอาไปไปไปดูข้างในดิสวยมากนี่มีอะไรเนี่ยมีมุมมีหมวกเอ้ย
เป็นร้านเวียดนามใช่
สาวที่ที่จะดีครับนี่ นี่นี่สวยมากมุมนี่ Binh Yen Ca Phe เขามีเขามีอะไรขายอาหารเวียดนาม มีอะไรบ้างมาดูมาดูนี่
ใช่ค่ะมีเค้กมีอะไรเยอะมาก
มี มีเค้กนี่นี่นั่นคือมีอาหารเวียดนามเขาเรียกอะไรนะอันนี้เรียกอะไรครับ อ่านว่า บันหมี่บันหมี่เคยกินไหมอาหารเวียดนาม
เออยังไม่เคยเลยค่ะ
นี่
แต่น่าลองมาก
ถ่ายภาพนิ่งภาพนิ่งด้วยอันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็เราเพิ่งเห็นร้านเวียดนามร้านแรกเนาะ
ใช่
ที่เป็นอะไรกัน เป็นแบบอันนี้เป็นอาหารเวียดนามของของจริงนะครับเนี่ยครับมันมีครับโอเคอันนี้เป็นจุดนี้ที่พวกเรามาทำอะไรถ่ายรูปสวยไหม
สวย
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 มาก
ค่ะ
มาก
มาครั้งแรกประทับใจมาก
นะครับ
ใช่ชอบมาก
เนาะเอาแนะนำแนะนำแนะนำหน่อยแนะนำ
โอ้ที่นี่สวยมากนะคะแบบจะแต่งแนวธีมเวียดนามมีโคมไฟมีดอกไม้แล้วก็
สังเกตได้ว่าพวกหนูแต่งตัวมาคนละ
ใช่
แนวคนละสไตล์กันเลย
นี่นี่มีหมวกด้วยมาดูนี่มีหมวกด้วยนี่นี่หมวกสวยด้วยแค่ใส่รูปมาถ่ายรูปนี่นี่ เขาใส่สวยเนาะนี่เราใส่นี่สาวเวียดนาม เราเราต้องใส่แบบนี้ดูนี่อ่า
เลิศเลิศเลย
เลยครับ ถ่ายถ่ายรูปภาพนิ่งด้วยถ่ายรูปภาพนิ่งภาพนิ่งคนไหนนี่ ครับอ่าวันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะกลางค่ำกลางคืนมาเปิดตั้งแต่ทุ่มถึงถึงเปิดตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าถึงทุ่มเนาะก็มันก็มาเชิญชวนมาถึงหกโมงเย็นมีพวกอาหารเวียดนามแล้วก็มีกาแฟกาแฟ
เอาจริงๆหลายๆคนหนูคิดว่าน่าจะยังไม่เคยมา
เนาะเขาเปิดมาเพิ่งเปิดใหม่ๆเนาะอยู่ข้างโรงเรียนยุพราชสามัคคีตรงนี้ครับ เทศบาลสามข้างหลังเนี่ยไปสุราษฎร์ธานีนะฝากคำนึงเร็วลอง
ถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆถ่ายรูปกันเยอะ
อาหารอร่อยมากด้วย
น้ำอร่อยมาก
นี่ครับมาเลยครับกาแฟอร่อยอร่อยครับสวัสดีครับเจ้านี้ไม่ตั้งใจ มีกาแฟ
กาแฟเวียดนาม
กาแฟเวียดนาม
กาแฟไข่เวียดนามกาแฟเกลือ
กาแฟไข่เวียดนามกาแฟเกลือไอ
กาแฟกรีกโยเกิร์ต
โอ้ของแท้ครับ
กาแฟเวียดนาม
แล้วก็มานะครับ
บันหมี่
บันหมี่อ่ะบันหมี่ปาเต้ เนาะแล้วก็มีอะไรเนี่ย ข้าวจี่
ข้าวจี่
ข้าวจี่เวียดนามครับสวัสดีครับมาสื่อมากันด้วยครับสวัสดีครับ
มีเค้กมากมาย
โอ้เค้กของแท้ครับเด็เต็มเลยครับเด็ ครับสวัสดีครับ